เอ้ย channel เดิมเพิ่มเติมชื่อนิดนิด
นี่ผมไปกด power up โอ้โหต้องเสียเงินนี่หว่าลืมไป แล้วอยู่กับแมปชื่ออะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วขออภัยแต่เป็นแบบที่ตอนนี้กำลังสนุกมาก แล้วแล้วพี่รถตายยังเนี่ย คุณรถตายยัง
ตายนานแล้วตายตั้งแต่ปีนแล้วมันตกลงมา จะเห็นว่าผมมันจอยคลิปล็อกมาเยอะมากจอยคลิปล็อกเยอะมาก
ตอน เนื่องจากก็ไม่มีเพื่อนเล่น มีเพื่อนเล่นเกม
ถ้ามาจอยล็อกเล่นเยอะมันเยอะมากตั้งแต่ ซี เอส โก
ถามว่าทำไมพวกเราถึงไม่เล่น ซี เอส จี โอ ทำไมถึงมาเล่น Roblox ล่ะ
เบื่อ
โคตรเบื่อเลย อ่ะส่วนสวนสนุกอีกแล้วพี่ อ้าวไม่ใช่สวนสนุกเว้ย
แล้วกดหยุดคลิปดิกดหยุดคลิปกดหยุดแล้วลบดิ
ทำไมอ่ะ
แม่พี่ขัดไปแก
ไม่เป็นไร
เอ้ยไม่เอาเออกดลบเถอะขอร้อง
เสียงมันเสียงมันไม่เข้าเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออ
เอามาขอเอ้ยดักเอาใหม่พี่ขอร้องกดหยุดคลิปเถอะ
ทำไมอ่ะ
ช่วยพี่
กดไม่ได้แล้ว
เออแม่พี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจบเราเราให้ตายมาก่อนนะ
กดไม่ได้แล้วพี่ ผมไอ้นี่ไปแล้ว มันไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเอาเสียงออกให้ทีหลังแล้วกันนะ โอเคบอ
ดักทำได้เหรอ
ก็เอาก็ตัดต่อเสียงตรงนั้นออกไง ทำได้ใช่ไหม
ได้โอเค เออเอาตัดเอาตัดช่วงนั้นออกเลย
มามาต่อต่อต่อ โอ้โหพี่ทอร์นาโด คุณผู้ชมทอร์นาโด
เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วแล้วอยู่ข้างบนสวยอยู่ข้างบนสวยแล้วไง
ผมจะตายแล้ว ผมก็อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
เนี่ยเนี่ยโห
เฮ้ย โอ้ตายเลยตาย
คุณผู้ชม นะพี่รุ้นเนาะ บอกเลยทอร์นาโดมาเถื่อนแค่ไหน คำเตือน เดี๋ยวอ่านทำคำเตือนก่อน คำเตือน คลิปนี้อาจจะมี คลิปนี้อาจจะทำให้คุณประสาทหลอนได้เนื่องจากภาพที่โคตรเบลอ เนื่องเอ้ยเนื่องจากภาพที่โคตรมึนบุญผิด
รักเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตัดเสร็จตรงนั้นออกนะ
เออเดี๋ยวไปตัดให้
มันตัดอะไรรัก
ตัดอยู่แล้วล่ะ เอามาขายทั้งวันแต่ทำไมไม่ซื้อกัน นี่คือตอนนี้คุณรู้ตายยังครับ
ตายนานแล้วครับผม ว้าว เห็นคนเหมือนฝูงฝูงฝูงมดเลย
โอ้โห คือเกมนี้นี่ดีทุกอย่างนะพี่ แต่ว่าติดอย่างเดียว พี่รู้ว่าติดอย่างเดียวคืออะไร
ติดอะไร
พี่คิดว่าอะไร
ติดใจ ติดใจนะ
ทวง ทวงเงินเยอะไปหน่อย
เออใช่ game นี้มันน่าเงินมากผม game เนี้ยขอบอกตรงๆมันจะชัวร์มันจะเป็นอะไรที่แบบ ยังไงอะ ต้องใช้เงินอะถึงถึงจะเอาแบบเทพๆได้อะ เอาเหมือน
ขนาดนี้ผมผมผมจะลองกด power up เครื่องดูนะโหไม่ได้ ใช้เงินเนี่ยเครื่องเนี้ย
เครื่องซุปปุย
เลเตอร์ทีหลัง บอกว่าเลเตอร์ไง บอกว่าเชสเตอร์กิลอ่ะเข้าใจไหม
Power up
Staff Central อ่านผิดเมื่อกี้นี้อ่านว่า Staff Center อันนี้ Staff Central
Stop Central Troll Troll เข้าไปข้างในตึกพี่ว่าตอนนี้ต้องเข้าไปก่อนเหรอเชื่อพี่เลย
กำลังไปเนี่ยกำลังขึ้นในตึกเนี่ย คือทำไมทำไมเฮ้ยให้มึง เอ้ยคำหยาบคำหยาบรีด เฮ้ยเฮ้ย Doorug ทำไมทำไมถึง โอ้จันตอม ทำไมถึงเล่นโหมด
โอ้ใครแม่งแย่งพี่
first person มันจะได้ไม่ต้องคอยหมุนเมาส์ไง
เฮ้ยคนแม่งแย่งแม่งไม่ให้พี่ขึ้นอ่ะ
ไม่มันมันมันได้คอยกดลูกศรมัน
เฮ้ยโอ้โห แม่งไม่ให้พี่ขึ้นอ่ะอะไรโอ้โห
อ้าว มันมีลูกโป่งปะ
ไม่มีไม่มีเอออะไรวะเนี่ย ฝนกดเหรอวะ
ฮะ
นี่อะไรวะเนี่ย
พายุทรายพายุทราย
โอ้โหเฮ้ยแม่งปิดทางเข้าอ่ะ
อ๋อเหรอ แล้วมันไม่เห็นปิดนี่ไม่ได้ปิดนี่
เอาแล้วเอาแล้ว เมื่อกี้มันปิด เริ่มมองเข้าไปแล้ว
ภาพนี่แบบพี่ตายยังพี่ตายยัง
ยังยัง
หรือยังผมอยู่ในตึกเนี่ย
โอ้ซ้ายซ้ายซ้ายของตึกแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โห
นี่คือตอนนี้แบบจอผมนี่แบบเละตุ้มเป๊ะอ่ะโหโหภาพ
โอ้ไม่เหลือแล้วพี่พี่คง
ภาพเนี่ยมองมอง มองแทบไม่เห็นอะตอนเนี้ย
เอ้ย พี่ว่าพี่ออกมาข้างนอกก่อนแล้วเชื่อพี่เวลาจังหวะเนี้ย
ออกไปออกมาข้างนอกปิวพี่ปิว
พี่อยู่หน้าบ้านเขากันทั้งกัน แล้วตายยัง
ยัง
เนี่ยดักขี้เกตรงนี้ กระโดดลงไปเลยหรือ ดักขี้เกเอ้ยรักระวัง
โอ้โหปิวแล้ว
เออรักตาย
เข้าตึกเข้าตึกกลับตึกกลับตึกพี่กลับตึกไม่ไหวกลับตึกกลับตึก
เพื่อตึกไม่เหลือโอ้โหตึกตึกไม่เหลือแล้วนี่ เพื่ออย่าเหอะเดี๋ยวตึกมันถล่ม
โอ้โหตึกนี้แบบเป็นขี้แล้วอะตึกอะ
เรื่องมันพร้อมถล่มมาตลอดเวลาเลยพี่ว่าทางที่ดีใหญ่เลย
โอ้ดูดูดูความดูความสมจริงเห็นไหมครับเห็นไอ้ขีดๆนั่นมันคือทรายที่ลอยมา
โอ้โห
คุณรถอยู่ไหนคุณรถ
โอ้ ยอยู่นี่อยู่นี่โอ้โหดูเลือดด้วย
รถอยู่ไหนเนี่ย เหยียบหัวเลยเหยียบหัวเลยเหยียบ
พี่เอ นี่เหยียบแม่งเลย โอ้ยล็อกเอาแล้ว
คือตอนนี้นี่แบบขึ้นหัว
ล็อกพี่บอกว่าขึ้นจังหวะเนี้ยอยากขึ้นเลยเพราะตึกข้างบนไม่เหลือแล้วเอ้ยรอด
ลอดลอด ลอดเอาอย่าโอ้ยอย่าโอ้ยอย่าโอ้ยอย่า
เฮ้ยเอาเนี่ยแบบคลิปหน้าเอาเซตเซตโก challenge มา
อ่า challenge อันนี้เป็น challenge ที่เราสร้างขึ้นเองคือ ใครฆ่าได้น้อยที่สุดคนนั้นจะต้องอ่าทำคลิปร้องเพลงกับเต้น
ให้เลือกได้หนึ่งอย่าง
อ่าเป็นของผมเลือกร้องเพลงนะ
พี่เลือกเต้น
อ้าว ร้องเพลงอันนี้ถ้าร้องเพลงก็ร้องเพลงอะไรอ่ะนกนกนกเขานกเขาคู่รัก
ไม่ได้พี่ต้องให้ฝั่งนู้นเลือกดิ
อันนี้ แต่เพลงนกเขาคู่รักเนี่ยแบบโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อะไรมันโอ้โหที่เดิมอะ Doorug
ฮะ
ที่เดิม รักมันที่เดิมอ่ะ
ไม่ใช่ไง คือตอนนี้ผมไม่บ้าสมุดพักหาย สมุดของอามิที่อามิได้มาคำอ่ะ
อยู่ไหนวะตอนนี้อยู่ไหนดีรักข้างบนพี่ว่าไม่น่าปลอดภัย
อามิไม่คนเอาไป ตอนนี้ผมอยู่บนเสาอะ
แถวไหนมีหนึ่งกับสองอ่ะ
ล่มเนี่ยกระโดดหยองๆอยู่เนี่ยอุ้ยตกตกตก
เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังขึ้นไป
เดี๋ยวปีนขึ้นล่มดีกว่า
อะไรเนี่ย
ไฟไหม้
I offer the fire the fire
นี่นี่นี่ ผมคือคนพูดพูดอยู่บนล่ม
โอ้โหไฟ
ไม่มีใครรู้ว่าผมอยู่ไหน คนเนียนเลย
เฮ้ยไฟไหม้ ไฟไหม้
ไฟไหม้เหรอ
ไฟไหม้ไฟไหม้ The fire ไงมันเขียนอยู่
นี่
the fire อ่ะโอ้ยทำไม
เอ้ยเมื่อกี้นี้ผมก็บอกไงเดี๋ยวไฟไหม้เออ
รัก รัก พี่มันมีวิธีลงเหรอวิธีลงที่แม่งลงไม่ได้เหรอ
ทำไม
มีวิธีลงมา
พี่พี่อยู่บนหลังคาเหรอ
เปล่าไม่เวลาเดินลงอ่ะเออมันจะเกิดลงตกลงมาก็เลือดเหลือน้อยเลย
เหรอ
อืม
คือตอนแล้วพี่อยู่ไหนอะตอนเนี้ย
อยู่ข้างนอกเนี่ยเวลากระโดดเล่นน้ำอยู่เนี่ย
เหรอ คือตอน
รอดแล้ว
ผมอยู่บนร่มเนี่ยเห็นปะ
เดี๋ยวเราล่มมาเดี๋ยวก็ไหม้เชื่อพี่ดิ
ก็ไหม้อีกแล้วไง ไหม้ปุ๊บกระโดดลงอ่ะ มันเริ่มมาแล้วไฟไฟไฟเริ่มลามแล้วพี่ไฟเริ่มลามแล้ว
กระโดดลงแล้วก็ตายเชื่อพี่ว่าจังหวะนี้
นะ
ถ้าดักกระโดดลงดักก็ตาย
เลือกไม่ตายพี่เหลือเหลือเลือดเนี่ยกระโดดลงมาปัก
โอ้โห เลือดเท่ากันเลย
คือตอนนี้แบบจ๋องจ๋องจ๋อง เฮ้ยปีนหัวเหยียบหัวหน่อย โอ้โห
รอดรอดยิ้มยิ้มเซลฟี่เยอะเซลฟี่หน่อย
เดี๋ยวพี่
เซลฟี่เอ้ย เอ้ยได้ได้หันได้หันได้หันนะเฮ้ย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 มันทำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้อะไรอะไรวะ
โคตรเกลียดเลยพี่ดูดิโคตรเกลียดเลย
เฮ้ย แม่งอยู่เฉยบ้างไหมพี่พี่กำลังจะเดินอ่ะ
โคตรเกลียดเลยผมอ่ะเอ๊ะรอดรอด
โอ้ยดูหำ ดูหำเอ้ย
รอด <laughs> เกลียดอ่ะ คุณผู้ชมบอกนี่นี่อ่านี่นี่มาแคสหรือว่ามาอะไรนะ หรือว่ามาเล่นโชว์เนี่ย วักทุกวักทุกวักทุก
โอ้ยจี พีเอสเอ้ยลูกโป่งเฮ้ยพี่ได้ลูกโป่งฟรีนี่พี่ได้ลูกโป่งฟรีอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ไหนไหนไหนโชว์ดิโชว์ดิ
นะนะมันมันลูกโป่งอยู่ไหนวะเออนี่ไงนี่ไง
โชว์โชว์โชว์
กูเด่นเลยไม่มีหรอกกูเด่น
อ้าวโอ้อุ้ย
เฮ้ยรักเขาสูงเขามาสูงสุดเปล่า เซลฟี่กันข้างบน
พี่พี่ แต่ผมไม่ขึ้นแบบธรรมดาพี่ผมไม่ขึ้นแบบธรรมดา ผมขึ้นแบบไปเลยเพื่อน
โอ้โหตรงนี้แม่งแยกกัน
เดี๋ยวขึ้นรถถังเลยรถถังรถถัง
นี่คือรถถังเหรอ
เอ้าโอ้โห แล้วก็ตกมาตรงนี้เลยอ่ะเพื่อนมันเพื่อนมันแย่งอ่ะ
ไม่ชนกันไง
เออมันขี้โกง
ตายยัง
เพื่อนมันไม่ดีพี่อย่าเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับเพื่อน
ไม่ดอกตายยัง
ยัง
โอ๊ะอ่ะตายโอ้โหไอ้ตรงนี้แม่งไม่สักทีแม่งตกตายตลอด
โอ้ ฟ้าผ่าอย่ายืนบนที่สูงพี่ฟ้าผ่า
เออแต่เกือบไปแล้วพี่
โอ้โหฟ้าผ่า
เอาแล้วเสาเอาแล้วเสาเริ่มเคว้งคว้างของความร้อย
พี่ พี่พี่พี่เคยเห็น The Flash ป่ะ
เคย
ผมกำลังจะเป็น The Flash ยืนยืนที่โล่งฉันคือ The Flash
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสาเอ้ยไม่เสาไม่ตกเฮ้ยเสา
โอ้ พี่ดูเครื่องบินดิเละเป็นขี้เลยเครื่องบินอ่ะ
เสาถึก ไม่แล้วนะดูเสาดิเสาไม่ค่อยถึกอะหักข้างนึงแล้วอะ
นะ โอ้ย
เสาข้างบน
เฮ้ยสาวเถื่อนวะ
เออพี่ว่าถ้าพี่อยู่พี่คงรอดอะจังหวะนั้นอะ
เขาต้องออก
ใครรู้เผื่อพี่อยู่พี่อาจจะรอด
โอ้ดูดิ เสาเสายังแข็งแรงอ่ะ เสายังแกร่งอ่ะ เสาโคตรเทพ
โอ้ยอยากไปอยู่โว้ย
ตายยังเนี่ย
ตายแล้วเออ
เอาฟ้าโง่ฟ้าโง่เงาฟ้าโง่เงา
บล็อกขี้เก บล็อกขี้เก
ไม่ดีไม่ดีไม่กลัวเว้ยฟ้าผ่า
วันนี้ เป็นวันสงกรานต์
ฟ้าผ่าไม่กลัวฟ้าผ่าเป็นเด็ก ขี่เป็นอาวุธพี่ นี่ไง ไม่ได้ฟ้าผ่าฟ้าผ่าไอ้ยืนได้ผ่าไอ้ตึกตึกตึก อ้าวตายเลย ติดบั๊กรถถังตายเลย ติดบั๊กรถถังพี่ตายเลย ขนาดปะล่ะ
ไก่ ยูนุก
คนคนสวยมากเขาตายเพราะฟ้าผ่านี่มันตายเพราะรถถังบ้าไปแล้ว อยากได้ลูกโป่งอ่ะ
พี่ชอบเสียงคีย์บอร์ดพี่มากเลยคีย์บอร์ดไฟ
ทำไม
ครับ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  คีย์บอร์ดลาเซอร์ ลาเซอร์แบ็กบิวโด
ยูโดเหรอ
แบ็กบิวโดเว้ย
โอ้ยไป
เฮ้ย
สนุกอ่ะสนุก พี่รถพี่รถ
เฮ้ยตอนนี้สวนสนุกมันมีที่บักอยู่ไปเล่นม้าโพนี่เปล่า
พี่พี่พี่ พี่พี่ดูนะผมทำอะไร
ทำอะไร
กำลังฟินเลย พี่ดู
เดอะบุ๊ก
ผมอยู่ตรงรูปปั้นเนี่ยพี่มาดูดิ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโมกอยู่
อ๋อ อ๋อฟินฟิน
ไปดูว่าพี่ว่าปีนก่อนพี่ว่าจังหวะน่ะเอ้ยจะปีนดีไหมอยู่ประมาณกลางๆเฮ้ย
จังหวะนี้เดี๋ยวผมไปเล่นม้าหมุนก่อน ผมเล่นม้าหมุนก่อนพี่ผมเล่นม้าหมุน
ดูก่อนนี่มันเป็นอะไร ดูก่อนมันเป็นอะไรดังดูก่อนนี่เป็นอะไร
ฮะ
อยู่ประมาณกลางๆอ่ะแต่เพิ่งขึ้นสูงมาก เป็นอะไรวะ
เหยียบหัวเพื่อนเลยเนี่ย คือตอนนี้ผมนี่แบบ กำลังเป็นลิงจักจัก ภูเขาไฟ
ไม่เป็นไร
ภูเขาไฟระเบิด
นะ ขึ้นเลย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ภูเขาไฟพูดผิดไม่ใช่ภูเขาไฟอุกกาบาตตกอุกกาบาตตก
ขึ้นเลย นั่นแหละขึ้นเลย
เอาอุกกาบาตตกพี่ไม่บอกอุกกาบาต
นี่โอ้ยเสียวว่ะเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยตก
เล่นไวกิ้งอยู่
น่ะ ไอตรงไอตรงแล้วตอนลงไม่ลงไม่ได้ตอนลงอ่ะ
ตอนนี้กำลังเล่นไวกิ้งอยู่ โอ้โหเต็มหน้าเลยเต็มหน้าเลย
ไอ้รักตอนลงมันตอนลงบันไดมันลงไงวะทำไมของพี่มันลงไม่ได้ตอนลงบันไดแบบมันแบบเหมือนเราตึกลงมาเลยอ่ะ
โหตอนนี้นี่แบบโอ้โหตุ้มตุ้ม นี่ยังไม่โดน
ไวกิ้งก็เอาไม่อยู่แล้วจังหวะนี้พี่ว่า
คือตอนนี้ผมอยู่บนเครื่องเล่นเนี่ยเครื่องเล่นน่ะ เครื่องเล่นในนั้นน่ะพี่ไอไอที่มันสูงอ่ะ อู้มัน นี่มันตกมาเฮ้ยทำไมทำไมมันไม่ตกโดนผมวะ มาดิมาดิ มาดิมาดิ อ่อนไงอ่อนไงไอ้พวกอ่อนไง มาเลยมาเลยไม่กลัวมาเลย I want you อุกกาบาตไม่เคยตกโดนผมเลยก็โดนแหวก แหวกตกตายพี่ไม่โดนอะไรตกตาย
งบว่ะ
เพื่อนยังไม่ตายไง
จะได้ ซี เอส โก challenge เนี่ย
เล่นดิ โอ้โหดูอุกกาบาตตกเป็นขี้เลย พี่รอดปะ
อยากให้พักเอ้ยไม่รอด
ไม่รอดดอก
ของพี่มัน ตรงบันไดอ่ะไอตรงอาขึ้นไปเวลาลงมันลงไม่ได้ของพี่อ่ะมันลงแล้วแบบแล้วพี่จะกดพยายามกดให้มันลงอ่ะมันก็ปลิวตายเลย
แล้วไปหาไม่เจอไปหาตามหาไม่เจอ ไม่รู้ ฮะ สีขาว
ชิบหกชิบหกชิบ
ไม่ใช่เป็นนักคณิตศาสตร์
เทหน้าพัก
หาแล้ว
รักแทงน้ำเอา เฮ้ยเป็นแทงน้ำตัวอะไรอยู่อ่ะ ถ้าสึนามิอ่ะต้องรีบไปนะเว้ยถ้าเป็นสึนามิอ่ะ
ผมผมอ่าอันนี้ขอเดานะ ถ้าถ้าไม่ sandstorm ถ้าไม่
เออ
sandstorm ก็ ฟ้าผ่าถ้าไม่ฟ้าผ่าก็ อ่าอะไรนะ
พี่ค้างอยู่ข้างบนไปสักพักหนึ่งก่อน ต้องรอดูก่อนคืออะไร
อะไรวะแฟตฟูด อะไรพื้นถล่มเหรอ อะไร
เปิดฟู อ่า
แฟตฟูดอะไรมันคืออะไรพี่
เดี๋ยวพี่อ่านอยู่เหมือนกันเนี่ย คืออะไรวะพี่ก็งงอ่ะ ต้องดูอ่ะต้องรอดูอ่ะ
พื้นอะไรฟูดฟูดก็พื้นอะ
โอ้โหน้ำมาน้ำ
น้ำท่วมน้ำท่วมนี่ไงน้ำท่วมที่ผมบอก
น้ำ ปีนเลย
ดีเนี่ยปีนขึ้นมาก่อน
รีบปีนเลย
แล้ว จำได้น้ำท่วม เดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวมานะครับคุณผู้ชม
น้ำท่วม น้ำท่วม อ่าดูลัคกี้เกก็รอดนะครับผมจังหวะนี้ท่านผู้ชมลัคกี้เก ดูแล้วเขาเป็นนักแฮกเกอร์ เราเป็นนักแฮกเกอร์เหรอ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยสนามแข่งรถอีกแล้ว กระโดดจืด รัก
ด่านรถแข่งอีกแล้วน่าเบื่อพี่
เออเฮ้ยเฮ้ยแต่แต่มันดีนะได้ขับรถเล่น อุ้ยไม่ชนพี่อะเฮ้ย นั่งขับรถชนกันเลย
เหรอ
ให้พี่เดาอ่ะ
เออเดี๋ยว
มันน่าจะเป็นทอร์นาโดให้พี่เดา เฮ้ยแต่แม่งมันเนี่ยตอนแข่งรถกันอะชนรถชนเฮ้ยชนคนเล่นดีกว่า
รถบัมไงพี่รถบัมรถบัมไม่เคยเห็นเล่นเหรอ รถบัมไง
เคยโอ้โหดรีมเวิลด์พี่ไปมากี่ครั้งแล้วรักรถบัม
ฮะ
เฮ้ยชนชนคนชนชนคนเล่นได้ป่าวะ
อ่ามาแล้วมันนั่น มันมันเนี่ยมันเกะกะมากเลยคนเล่นเนี่ย
เฮ้ยพี่ว่าต้องรีบวิ่งออกแล้ว คืออะไร โอ้
คนนะดู
มาแล
กลางวงเล้ยมันอยู่กลางวงเลยอ่ะ
ว ใต้ต้นไม้ต้นไม้ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้
ก็ปีนต้นไม้แป๊บ ลิงแป๊บ
โอ้ยมันเริ่มมานี่แล้วนะ จะเห็นลักวินได้
อยากเห็นคนไทยวินได้
เรารอดแล้ว ต้องรอดเอ้ย เฮ้ยมันปาของมาเต็ม เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเพดานเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเราแบบดิจิตอลแบบตูมไรเดอร์
มามามา
อ่าล่ะ
แหลกจริงๆเลยตอนเดินไม่ได้เนี่ย
เอ้ยมีมีรถอะไรพี่ขับขับเล่นนึงว่ะ
พี่รู้ไหมตอนนี้ผมอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย
ผมอยู่ผมอยู่ผมตกดินอยู่อยู่ดินอีกชั้นหนึ่งอะฮึบขึ้นกำลังขึ้นมาดินชั้นนี้โอ้โหทอร์นาโดอยู่เต็มหน้าเลยโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหเฉียดหัวเฉียดผมอะ
โอ้โหนี่ชั้นหนึ่งตกก็ไม่ได้นี่ชั้นหนึ่งอ่ะโอ้โห
โอ้โหผมขาดผมขาดแล้ว ขาดไหมโอ้ยังไม่ขาดดี
ตายตาย
พี่ตายยังเนี่ย
ตายแล้ว
ทอร์นาโดนี่มันอันตรายจริงๆ
Doorug ขี้เก๋ชนะ
เจอแล้วปะ เจอแล้วปะเจอแล้ว
อ่ากระโดดลอดทีนึงกระโดดลอดทีนึง
หน้าสตาฟเซ็นทรัล
โอ้เบื่อเหมือนกันนะเนี่ยด่านนะ
ไม่อยากเล่นด่านใหม่ๆมันมีด่านหนึ่งด่านด่านอะไรเนี่ยเป็นชาวนาน่าเล่น
ฉันมีความเบื่อ เหลือเกิน นี่ได้ต้องอยู่ตรงร่มรอบแน่นอน
ผมจะขึ้นล่มเนี่ย
ไม่อยากรู้ว่ามันจะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องดูก่อน
สักพักสักพักเป็นเมเทรอย อุกกาบาต
สวยเลย
ปีนร่มแป๊บมาปีนร่มละ พี่เห็นเหรอว่าผมอยู่บนร่มอ่ะ ปีนร่มสีเหลืองอยู่อ่ะ
เห็นแล้ว
อ้าวมันมีศัตรูทำตามเหรอพี่ต้องอ่านมันทำตาม พี่ นี่คือคำถาม หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับกี่ขีด
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดพี่
เฮ้ยโอ้โหตกตก
ไฟไหม้พี่ลืมบอก
หนึ่งกิโลหนึ่งขีด
หนึ่งกิโลแล้ว
หนึ่งกิโลก็หนึ่งขีด
ฮะ
หนึ่งขีดหนึ่งขีด
หนึ่งขีดเหรอ
เออ
ทำกันบ้านอยู่แป๊บ ดีมาก
<laughs> ออกดิ
เออลบแป๊บ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าไม่เอาไม่เอาหน้านี้มันกากไป
ไม่ไม่ไม่
เอาเอาเอาหน้าที่มันโคตรง่าย นี่ไงเจอละเจอละ
หนึ่งกิโลห้าร้อยขีดเชื่อพี่หนึ่งกิโลห้าร้อยขีด
เปลี่ยนหน้าแล้วพี่ช่างมัน ขี้เกียจ
หนึ่งกิโลห้าร้อยขีดห้าหมื่นขีด
การบ้านแม่จะทำหน้าไหนก็ได้โชคดีมาก โอ้ ไฟไหม้ไฟไหม้ทำต่อ สี่สลึงเป็นหนึ่งบาทเป็นเจ็ดบาท เอ้ยเจ็ดสลึงเออ
สี่สลึงเท่าไหร่ห้าห้าห้าร้อยบาทบอกแม่ ถ้าเป็นซื้อบัตรทูมันนี่ก็คุ้มอยู่บอกแม่อย่างนี้ ออมเขียน
หูหูพี่ดูอยู่บนลมไฟไหม้ยังรอดอ่ะ
เฮ้ย ไม่รอดแล้ว
หูหูไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว
ไม่รอดแล้ว
ขอขอโทษก็พูดขอโทษก็พูดเฮ้ยตาย
ตาย อีหลอดเซลฟี่แล้วนึง you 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 hey you do you selfie yeah get a selfie รอดแล้ว เย่ เย่เย่ วู้ฮู้อันดับสี่ อันดับสี่ Doorug ทำได้เปล่าทำได้เปล่าไก่ไก่
โถ่ย มา มาต่อกันเลย พี่พี่เคยเห็นคนเหยียบหัวกันนะ อู้ยแหลกแหลกแหลก มาขึ้นรถแข่งรถแข่งรถหน้าแข่งรถสีสีสีม่วงอาเบอาเบอ่านั่นนั่น
มีความรัก อ่าดิฟดิฟดิฟอ่า
อุ้ยโดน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 ชนโดนชนรถคว่ำรถคว่ำ
พี่ว่าคอร์นาโด <laughs> รักรักรักตามหลังมาซ้อนมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดิไปดิเฮ้ยไปเลยไปเลย
เออเออเออซ้อนหลังมานั่งได้ป่าวะ
สอนแล้วสอนแล้วเนี่ยไปเลย
ไปแล้วเนี่ย
เอ๊ะเน้นเน้น เฮ้ยหาปะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะต่อไปอะไรวะเนี่ย
อยู่หลังพี่เนี่ยไปแล้วไม่สนใจละ อุ้ยโดนชนโดนชน นี่นี่ซ้อนหลังคนอื่นดีกว่าเขา
อะไรวะเนี่ยต่อไปภูเขาไฟ ลงลงเลย
ภูเขาไฟระเบิดเหรอ
เออก็เห็นดูภูเขาขนาดนั้นน่ะ
ภูเขาไฟภูเขาไฟระเบิด
แล้วแล้วปีนปีนภูเขาไฟกัน
เนี่ย volcano volcano พี่ภูเขาไฟระเบิดเย้
อุ้ยเราจะไปถึงไหมวะ
ไปภูเขาไฟกับผมมั้ยล่ะ
เออมันจะไปถึงแล้วดูดูดิกระโดดน้ำดิ แค่กระโดดน้ำหน่อยโอ้โหน้ำมันปิดไว้อยู่อ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องกลัวไปเลย
ยังไงวะดักไปโชว์ดิ
ไปโชว์แป๊บนึงขอขอขึ้นต้นไม้ก่อนเพื่อความ เพื่อความที่สูง เพื่อความที่สูงอู้อ้าวติดบั๊กเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงขึ้นมาแล้วพี่ผมมาอยู่เนี่ยผมมาอยู่ภูเขาไฟแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมาขึ้นไม่ได้เฮ้ยขึ้นได้แล้วโอ้โห
เฮ้ยเกือบตายเกือบตาย
เรือมันน้อย
เลือดแหละครึ่งหลอดเหมือนกันเลยนะ
เกินครึ่ง เหยียบหัวที่นึงเหยียบหัวที่นึง ไอ
อยู่บนที่หนึ่งอีอี
ไอ ไอ
อี ทำต่อ
เซลฟี่โอ้ยสบายจริงๆเลยเอาน้ำมากินหน่อยสิ เอาน้ำมากินหน่อยสิเอากุชานอนดูแบบนั่งดูคนกำลังหนีโลด
ตัวเองโคตรสบายตอนเนี้ย สักพักอ่ะสักพักบล็อกตกตรงนี้ตาย
ตายหมู
อะไรพี่กาแฟ อ่ะโอ้โหพี่พี่พี่ใจเปล่า ไปปากป่องกับผมป่ะล่ะปากป่องภูเขาไฟอ่ะ
ไปไหน เอาดิเอาดิตายผักป่อง เห็นพี่เอ๋คนตายตายเลย โอ้โหปิวปิว รถพี่ปิวตายเลย
มาต่อโอ้โหตายพี่
กาแฟมาเหรอ เฮ้ย รัก
อะ
รัก
อะไร
กาแฟมาเหรอ
เออพี่กาแฟมาอยู่หน้าบ้านมาเล่นหน้าบ้านผมอะ
เถื่อนโคตร
คุณผู้ชมบอกนี่มาทำอะไรกันเนี่ย
หัวใจสุดท้าย
โอ๊ย
โอ้ยสนุกสนุกรักรักตามพี่มาตามมาพี่พี่เดียโอ้ยเลื่อนรัก แล้วพี่มีที่แอบพี่มีที่แอบ
นี่พี่ที่แอบผมบนต้นไม้ พี่เคยเห็นพี่เคยเห็นลิงจักจักอะจริงๆปะ
ลิงจักจักที่มันรักจริงจริง เอ้ยมันมีอันนึงอ่ะไอ้ที่ที่อะไรวะ ที่มันตักน้ำของคนสมัยก่อนอ่ะนี่ใช่ด่านนี้ป่าวะ
นี่ไงพี่สวัสดี
ไวกิ้งอะไปไวกิ้งไวกิ้งไปไวกิ้ง
ไวกิ้งเหรอไม่คนนี้ผมผมผมอยู่โอ้โหทิศตูดพี่พี่ดูดิเห็นผมปะผมกำลังตอนนี้ผม
มันเป็นแล้วต่อไป
ผมอยู่บนอ่าปราสาทไอ้สีส้มอ่ะหลังคาสีส้มอ่ะ เนี่ย
เป็นไวกิ้งว่ะ
เนี่ยยืนอยู่บนหลังคาเลยเนี่ย
อะไรวะ
ฝนอ่ะ ฝนตกพายุฝนอ่ะฝนตกอ่ะ
โห
ติดเลนอ่ะอ่ะ
ลงเลย ผมนี่ลงเลย
อาติดเลนอ่ะเอติดเลนอ่ะ ขึ้นมาดิ
ขึ้นนิ่งขึ้นนิ่งตายบอกเลย
ฝนเออไม่ใช่ฝนกดมั้งไม่ไม่แน่ใจเอติดเลนหมายความว่าอะไร เอ้ยเข้ามาดีเนี่ย ฝนฝนห้ามโดนฝนห้ามโดนฝนแบบเนี้ยห้ามโดนฝนตอนเนี้ย ร้อยแปด เดี๋ยวกันก่อน
โอ้พี่ว่าพี่รอดละห้ามห้ามห้ามโดนฝนเงี้ยพี่ก็รอดละ
เก้า เรียบร้อย มา
อ้าวใครตายวะเนี่ย รอดแล้ว รอดไปข้างนอกกัน
อู้เด้งเด้งเด้งบักบักอ้าวตายเลย
เราออกเราขอบฟ้า โย โย่ ฝนจ๋าโอ้ยเลื่อนรถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปิดดิ
ผมตายแล้วเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยรักราคาเปิด
อะไร
โย่รอดแล้วครับโย่โย่ เฮ้ยไม่รอดเหรอวะ ไม่รอดเหรอเนี่ย ไม่รอดดิ เฮ้ยเกมสุดท้ายเดี๋ยวออกไปเล่นข้างนอกกันเปล่า
เอาปะล่ะ
เออ
อันนี้จะเป็นมินิเกมสุดท้ายนะคะคุณผู้ชม บาย มินิเกมสุดท้าย
เฮ้ยทำไมเลือดพี่เหลือนิดเดียวอ่ะ
มันบั๊กไงพี่มันบั๊กมาตั้งแต่แบบนู้นไง
เฮ้ยไปข้างบนดีกว่า
ไอ้ด่านเนี่ยไอ้ด่านเนี่ยมันยากตรงที่ว่าไอ้เสาเวลาปีมัน มันต้องแบบเนี้ยมันต้องแบบโอ้โหตก เนี่ยคือการยากของมัน
เวลาขึ้นนี่อันตรายมากบอกเลยท่านผู้ชม
ผมกำลังไปเสา
ทางขึ้นนี่ต้องระมัดระวัง ถ้าไม่ขึ้นนี่มีจบนะผม ขึ้นไม่ดีมีจบ แต่กูละจบมึงโชว์
ปากดีมีจูบ อุ้ย
โอ้โลก
กำลังปีนเนี่ยปีนผมจะปีนไปถึงยอดเลยมา ยอดชายเลย
เฮ้ยเสียวอ่ะ เริ่มเสียว
โหไฟไหม้พี่
เฮ้ยพี่ว่าข้างบนไม่น่ารอดแล้ว
เนี่ยมันหนีกันเต็มเลย อ้วอ้วตาย โดนไฟเผา
เฮ้ยด้านนู้นน่ะข้างบนรอดปะวะข้างบน
ไม่รอด ผมตายเนี่ยโดนไฟเผา
เฮ้ยพี่ว่าไม่น่ารอดรีบลงแล้ว พี่ว่าไม่น่ารอด
ผม ผมก็โดดลงมาเนี่ย
ตายเอ้ยเอ้ยเกือบตก
กระโดดลงมาแล้วทีนี้เลือดมันเหลือนิดหน่อยไงทีนี้ก็โดนไฟเผาตาย
โอ้ย โอ้ยโอ้โหเลือดเลือดเลือดเท่าเลือดเลือดเลือดเท่าใหญ่ใหญ่หมานะเลือดอ่ะโอ้ยไฟไหม้
อุแดก ปากดีมีจูบพี่มา
ไฟไม่ห้ามโดนไฟสักอย่างเลยเนี่ย
โห โห
โหโชคดีนะพี่ลงมาทัน
เสาโคตรอึดอะ ดูดิเสาโคตรอึดอะ
เฮ้ยโชคดีที่พี่ลงมาทันถ้าพี่ลงถ้าพี่ลงมาไม่ทันนะจังหวะนั้น
เสาโคตรอึดเลยพี่ดูดิยังเอียงยังเอียงยังยังไม่ล้มอะ ยังเอียงเลย
เฮ้ยตาย ป้าป้าไปข้างนอกกัน
ไป ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
โอเคสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีครับผมครับ